On Roblox เอาอีกแล้วเจ้าเบคอนก่อเรื่องอีกแล้วด้วยความอยากกินน้ำ Grimace Shake น้ำสุดสยองนะตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เบคอนจะพาพี่ OHMAN ไปตะลุย map สุดหลอนขนาดไหนสตาร์บัค
ร้านกิฟเกมพาร์ทราคาถูก
ทักหาแอดมินชำระเงินรับของทันทีผ่านเซิร์ฟวีเพียง 5 นาทีเท่านั้น บริการเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง คุ้มสุดๆพี่
คุ้มสุดๆไปเลยโอ้แมน
OHMAN จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะน้องๆอย่าลืมไปกดกันละ let's go ว้าย อะไรกันเนี่ยเบคอน
โอ้แมน
เดี๋ยว
นี่ไอ้นี่ฉันเองเบคอน
โอ้โหนี่ต้องเอาไฟฉายส่องหน้าเลยนะน้องๆกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเลยนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
เบคอนด้วยนะ
เดี๋ยวนะให้ OHMAN สิ
เบคอนสิ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ยเบคอน
ฉันจะมาซื้อ Grimace Shake
เขาเรียกว่า Grimace ไม่ใช่ Grim Milk
กิมมิว
Grimace โอเคเบคอนถ้านายจะติด Grimace Shake ขนาดนี้ทำไมต้องมาที่นี่ด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าที่นี่คือร้านแมคโดนัลล์ที่กำลังจะปิดตัวนะโอ้แมน Grimace Shake ที่นี่มันจะราคาถูกมากๆเลย
โอเคนั่นเพื่อนวิ่งออกไปละอ่ะโอเควันนี้ภารกิจเรามีอะไรเบคอน
คือให้เราเก็บ เจ้าแก้ว12แก้วข้างบนเห็นไหมโอ้แมนแล้วเรามาดูแผนผังตรงนี้มันจะมีกุญแจวางอยู่โอ้แมนต้องวิ่งไปหยิบกุญแจแล้วก็วิ่งชนะเจ้า Grimace ให้ได้เลย
ทำไมฉันต้องมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็ฉันจะได้กิน Grimace Shake 12 แก้วฟรีๆยังไงล่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้วนะครับน้องๆเบคอนสร้างเรื่องให้พี่ OHMAN อีกแล้วน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักพี่ OHMAN กับเบคอนประตูปิด ว้าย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  เบคอนช่วยด้วยเบคอน เฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลยจะไหวไหมเนี่ยเบคอนนายพร้อมจริงๆไหมเนี่ย
ยังเจ็บอยู่เลยโอ้แมน
โอ้ไม่ต้องกลัวเจ็บแล้วไปเบคอนเมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนประตูอะถ้าเกิดเราวิ่งเข้าประตูมันน่าจะจับเราไม่ได้นะมาเร็วๆเบคอนไปเร็วเว้ยเบคอนเข้ามาก่อน
โอ้แมน
เดี๋ยวเบคอน รอดหรือเปล่าพี่ OHMAN ว่าเราต้องหากุญแจกับแก้วก่อนโอเคตอนนี้เหมือนจุดรวมเพื่อนๆ
โอ้แมน Grimace Shake แก้วแรก
โอเคเราเก็บแก้วที่หนึ่งแล้วน้องๆจึ๊บอุ้ย เดี๋ยวนะเบคอนมาดูเลยนี่ดิหญิงสาวร้องไห้ผู้เดียวดาย
เธอเอาไฟส่องได้เลยนะโอ้แมน
โอ้โหเขาน่าจะแบบว่ากลัวนะหน้าดูเลยโอ้เขาเขินไปแล้วเบคอนปึ๊บฉันว่านะมาเบคอนมานี่เร็ว ปึ๊บเราต้องสังเกตจอดีๆถ้ามันขึ้นสีแดงอย่างนี้แสดงว่ามันมาโอ้เดี๋ยวประตูนี้ไม่มีอันนี้กุญแจเหลืองเบคอนเราต้องหากุญแจสีเหลืองเพื่อนตอนนี้จึ๊บ โอ้มีห้องตรงนี้เดี๋ยวนะ red key มันยังไม่มีอะไรเลยเบคอนมา
โอ้แมนรอฉันด้วย
เบคอนอย่าออกไปมันมาแล้ว
ไหนอะไหน
ตอนนี้ map นี้มันน่ากลัวมากเลยนะพี่ OHMAN วิ่งมาห้องนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บจุกเบคอนรอดว้ายอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วแต่งตัวซะน่ากลัว <laughs> โอเคห้องนี้ทะลุฝั่งนี้ได้ว้ายเฮ้ย เบคอน โอเคน้องๆตอนนี้เราต้องหาของต่อแล้ว เราไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนมั่งจึ๊บพี่ OHMAN นี่เข้ามาเจอ Grimace แก้วที่2จึ๊บนี่เฮ้เก็บได้แล้วแก้วที่2ตอนนี้เราต้องตามหากุญแจสีเหลืองก่อนนะน้องๆจึ๊บอันนี้คือ red key ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดเราเก็บเสร็จแล้วเราต้องมาเปิดประตูตรงนี้น้องๆเพื่อผ่านด่านออกไป เฮ้ยเบคอนหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้เหลือพี่ OHMAN คนเดียวเว้ยเว้ยเว้ยยึบยึบยึบมาประตูโอ้โหเจอกุญแจสีเขียวแล้วน้องๆจึ๊บโอเคกุญแจสีเขียวอยู่นี่เราไปรับเบคอนก่อนดีกว่าปึ๊บโอเคเจอกุญแจสีแดงปึ๊บเก็บกุญแจสีแดงมาแล้วแล้วก็เก็บแก้ว จึ๊บโอเคตอนนี้ได้แก้วมาทั้งหมด4ใบแล้วน้องพี่ OHMAN ต้องวิ่งเพื่อรอดชีวิตให้ได้โอ้ประตูนี้ไม่เปิด
โอ้แมน
นี่เบคอนเก็บแก้วตรงนี้เร็วอุ้ยอุ้ย มันผ่านไป
เกือบโดนอ่ะ
เบคอนมานี่เบคอนมานี่เบคอนมาฝั่งนี้เบคอนมาฝั่งนี้มันมาข้างหลังเร็วเบคอนจุกออกมาเร็วๆเบคอนจุกเฮ้ยเบคอนโดนอีกแล้วอุ้ยฉันโดนน้ำหนืดที่อยู่บนพื้นโอ้โหตอนนี้พี่ OHMAN ได้กุญแจมา2อันแล้วนะน้องๆปึ๊บพี่ OHMAN ต้องวิ่งไปต่อปึ๊บนี้กุญแจสีน้ำเงินไม่ใช่เราต้องวิ่งไปทางประตูสีแดงอันนี้ประตูสีเขียวจึ๊บโอเคไขประตูสีเขียวได้แล้วจึ๊บจึ๊บโอ้โหอันนี้กุญแจสีเหลืองโอเคเหมือนเราวิ่งผ่านกุญแจสีเหลืองมาเมื่อกี้นะน้องๆเราต้องรีบวิ่งไปเมื่อกี้กุญแจสีน้ำเงิน
โอ้แมนมาทางนี้ก่อนเร็ว
เบคอนได้กุญแจสักอันหรือยังเนี่ย
ยังเลยอ่ะ
นี่ฉันมีกุญแจสีแดงอยู่นายยังไม่มีกุญแจเลยเหรอ
ใช่แล้วโอ้แมน
นายต้องเดินเก็บกุญแจนะ อุ้ยตอนนี้เราต้องหาทางเข้าสีแดงแล้วเนาะว้าย โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN มาเริ่มต้นใหม่อันนี้เป็นรูกุญแจสีเหลืองนะเราต้องหากุญแจสีเหลืองโอ้เมื่อกี้เห็นเบคอนวิ่งไปทางนู้นปึ๊บไปดักเบคอนก่อนปึ๊บจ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 ึ๊บปึ๊บเบคอนเบคอนไปช่วยเบคอนก่อนน้องๆตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบคอนน่าจะรอดหรือเปล่าเอ้ยเบคอน เดี๋ยวตอนนี้เก็บได้6แก้วแล้วเราเหลืออีกครึ่งทางเท่านั้นน้องๆแบบนี้สยองขวัญมากๆเลยนะเพราะว่าเจ้า Grimace Shake จะหาเราเจอได้ตลอดเวลาเลยต่อให้อยู่ไกลขนาดไหนก็ตามแล้วก็ห้ามเหยียบน้ำสีม่วงๆที่พื้นด้วยล่ะไม่งั้นน่ะมันจะติดกับเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้โอ้โอ้ปิดประตูก่อนมันต้องมีทางขึ้นไปข้างบนสิโอเคประตูเปิดละปึ๊บพี่ OHMAN วิ่งมาทางนี้ปึ๊บเข้าประตูเข้าประตูโอเคโอเคเบคอนของเราอยู่ไหนโอเคว้าย เบคอนเต็มไปว้ายวุ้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 ยโอเคโอเคให้มันเห็นจากฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเราให้มันอ้อมมาโอเคมันอ้อมมาแล้วน้องปึ๊บมันอ้อมมามันอ้อมมาแล้วก็จุก นี่ไงนี่ไงหลอกจุกมันโอเคให้มันโผล่มาฝั่งนี้แล้วเราค่อยวิ่งออกไปนี่ จุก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 ไปแล้วจ้าเบคอน
โอ้แมนมาทางนี้
โอเค เบคอนเราเจอกันแล้วเป็นไงมั่ง
สนุกจริงๆเลยฉันกำลังกินกิมมิลเชคอยู่คนเดียวเลยนะ
จึ๊บนี่เก็บแก้วที่7ก่อนจึ๊บโอเคโอ้โหตามมาตัวเบลเลอร์แล้วน้องดู เว้ยมันวิ่งมาแล้วหลบก่อนเว้ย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  โอ้เจ้ากิมนี่น่ากลัวจริงๆนะน้องๆเราไม่รู้ว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่าในค่ำคืนนี้ กุญแจสีเขียวโอเคพี่ OHMAN ไขเข้ามาปุ๊บเก็บ โอเคเราเจอกุญแจสีเหลืองแล้วน้องจึ๊บ เก็บกุญแจสีเหลืองมาโอ้ตอนนี้เราได้8แก้วแล้วนะเราต้องรอดไปให้ได้จึ๊บ เจ้ากิมไม่มีทางโอ้ยนี่เจอทางขึ้นจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ my god โอเคเราเจอทางขึ้นแล้วตอนนี้ปึ๊บในนี้มีอะไรหรือเปล่า ในนั้นเหมือนจะมีกุญแจสีดำนะน้องๆจึ๊บเราไขกุญแจสีแดงก่อน ปึ๊บนี่พี่ OHMAN เก็บได้นี่กุญแจสีน้ำเงินแล้วก็ Grimace Shake แก้วที่9โอ้โห โอ้แบบนี้เบคอนเหมือนจะไปห่วงกินแต่ Grimace Shake นะน้องๆหายไปเลย <laughs> แล้วดูท่ายืนของพี่ OHMAN โดดลงไปจะเจอไหมเนี่ยโอ้โหนั่นไงดีไม่โดดดีไม่โดดโดดลงไปเจอแน่นอน OHMAN ปึ๊บโดดลงมาโดดลงมาหาประตูสีเหลืองนี่เลยสีเหลืองก็ yellow <laughs> โอเคตอนนี้พี่ OHMAN เก็บกุญแจได้ทั้งหมดสีน้ำเงินกับสีชมพูเราต้องหาประตูสีน้ำเงินกับประตูสีชมพูนะน้องๆจึ๊บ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 โอ้ เบคอนนะเบคอนจะกิน Grimace Shake แต่ละทีทำไมต้องเดือดร้อนอ้าวเดี๋ยวทำไมไม่เดินเนี่ยเบคอน
ไม่เอาฉันกลัว OHMAN
อ้าวไม่กิน Grimace Shake แล้วเหรอ
นี่มีกุญแจสีแดง
กุญแจสีแดงมาทางนี้เลยตามมา
สีเขียวสีแดง
อ้ายเว้ยอะไรของเบคอนเนี่ยปิดประตูใส่พี่ OHMAN เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูสีชมพูโอ้โหจึ๊บโอ้โหโอเค11แก้วแก้วสุดท้ายแล้วน้องน้องๆคนไหนอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่ OHMAN จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะไม่มีวายวายมีนั่นไงมีโอ้โห โอเคปึ๊บ ตอนนี้เราต้องวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้แล้วก็จุกกลับทางนี้จุกกลับทางนี้แล้วก็เข้ามาทางนี้โอ้โอ้โอ้ประตูสีน้ำเงินเหมือนพี่ OHMAN คุ้นๆว่าจะเห็นแถวนี้นะเฮ้ยเฮ้ยประตูสีน้ำเงินเจอแล้วเฮ้ยโอ้โอเคตอนนี้เราครบ12แก้วน้องๆโอ้โห ปึ๊บจึ๊บมันยังตามมาอยู่หรือเปล่าเบคอน
OHMAN ไปเรียนดีกว่า let's go ไปได้กินมิเชคมา12แก้วหรือยัง OHMAN
ฉันได้มาแล้ว12แก้วเบคอน
ไปงั้นเดี๋ยวฉันจะไปเข้าประตูนั้นกันเลยดีกว่า
โอเคเบคอนไป let's go โอเคเบคอนเดินออกไปเบคอนเดินไปดูให้เราน้องๆ
จิ๊บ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  ผ่านแน่ๆเลย OHMAN
เฮ้ย เบคอนโอ้เดี๋ยว กิมมิลเชค12แก้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราสูญเสียเบคอนไปสำหรับเกมนี้นะน้องๆเบคอนออกมาไม่ได้กับเรา เราอาจจะต้องกลับมาช่วยเบคอนอีกครั้ง ถ้าเชื่อชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe